มีการพูดคุยแล้วก็สัมภาษณ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ด้วย ยืนยันแล้วก็มั่นใจนะคะว่าภายในช่วงของต้นปี
ค่ะ
2558 ราคายางพาราจะอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัมแน่นอน แล้วก็อยากให้ชาว
สวนยาง
สวนยางนั้นมีการดูแลแล้วก็เข้าใจการทำงานของรัฐบาลด้วย
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เรื่องของราคายางกับราคาน้ำมันมีความเชื่อมโยงกัน ดังนั้นก็ต้องมีความเข้าใจกับสถานการณ์โลกด้วยเช่นเดียวกัน แต่อีกหนึ่งความเคลื่อนไหวในประเด็นทางการเมืองค่ะที่มีการจับตามากเป็นพิเศษ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ถือว่า 3 วันที่ผ่านมาหลายคนคงได้ติดตามการถ่ายทอดสดจากอาคารรัฐสภาไปแล้ว ซึ่งในที่สุดค่ะที่ประชุมสปช.เองมีมติเห็นชอบข้อเสนอแนะ เพื่อประกอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะเพื่อส่งต่อให้กับกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ โดยสมาชิกส่วนใหญ่เองไม่สนับสนุนข้อเสนอเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงค่ะ ซึ่งที่ประชุมสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.เมื่อวานนี้นะคะมีมติ 212 ต่อ 1 เสียง งดออกเสียง 6 เสียงค่ะให้ความเห็นชอบข้อเสนอแนะในการยกร่างรัฐธรรมนูญของคณะกรรมาธิการปฏิรูปสปช.ทั้ง 18 คณะ และการอภิปรายให้ความเห็นชอบของสมาชิกสปช.เพื่อส่งต่อให้กับคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ประกอบการพิจารณายกร่างรัฐธรรมนูญต่อไป โดยประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะคะก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงค่ะซึ่งสมาชิกสปช.ส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะนี้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงได้และระบบนายทุนพรรคการเมืองก็ยังคงมีอยู่แต่ในทางกลับกันค่ะก็มองว่าอาจทำให้เกิดปัญหาการแทรกแซงฝ่ายบริหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ทางด้านของนายสมบัติธำรงธัญวงศ์ประธานคณะกรรมาธิการปฏิรูปการเมืองชี้แจงถึงเหตุผลที่เสนอข้อเสนอแนะนี้นะคะบอกว่ามีเจตนาเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของระบบรัฐสภาที่มีปัญหามาอย่างยาวนานขณะที่นายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกสปช.อภิปรายสนับสนุนเหตุผลการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงเช่นเดียวกันค่ะเนื่องจากเชื่อว่าถือว่าเป็นผลดีกว่าการที่นายกรัฐมนตรีมาจากการเลือกของสภาผู้แทนราษฎรที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาเรื่องของการทุจริตการเลือกตั้งได้ ขณะที่นายบวรศักดิ์อุวรโณประธานคณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญค่ะก็ได้ตั้งข้อสังเกตถึงข้อเสนอในการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีโดยตรงโดยนายบวรศักดิ์มองว่าอาจเสี่ยงต่อการนำพาประเทศไปสู่ความขัดแย้งมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดปัญหาการซื้อสิทธิ์ขายเสียงรุนแรงมากยิ่งขึ้นเนื่องจากจะต้องใช้เงินในการซื้อเสียงทั้งการเลือกตั้งคณะรัฐมนตรีและการเลือกตั้งสส อีกทั้งยังมองนะคะว่าการที่มีนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีที่เข้มแข็งอาจเกิดปัญหาฝ่ายบริหารแทรกแซงองค์กรอิสระและสื่อมวลชนได้ นอกจากนี้ค่ะการเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีอาจนำไปสู่ปัญหาเผด็จการโดยเฉพาะการผลักดันกฎหมายและเกิดปัญหาระบบตรวจสอบฝ่ายบริหารไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะนายบวรศักดิ์ก็ยืนยันว่าจะนำความเห็นทั้งหมดค่ะที่รับฟัง 3 วันที่ผ่านมามาประกอบการพิจารณาข้อบัญญัติรัฐธรรมนูญร่วมกับความเห็นของทุกภาคส่วนแล้วก็ย้ำนะคะว่าไม่มีการจัดทำพิมพ์เขียวรัฐธรรมนูญไว้ล่วงหน้า ทั้งนี้ค่ะจากนี้ไปสปช.จะส่งมอบรายงานความเห็นและข้อเสนอแนะทั้งหมดต่อกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญและแถลงข่าวร่วมกันในวันที่ 19 ธันวาคมนี้เวลา 13 นาฬิกาค่ะ